สวัสดีจ้าพี่น้อง เลิกงานมา อันนี้เป็นคลิปเมื่อวัน แต่วันพุธพู้นจ้ะ คลิปวันพุธ ถ่ายไว้วันพุธเนาะ เก็บมะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเคียหน่วยน้อยๆ แหมจ้ะ เอามาใส่ตำถั่ว ตำหัวไชเท้า แซ่บๆ อันนี้ก็ไปเก็บ เฮาปลูกเฮาก็ได้กินจ้ะ ก็เลิกงานมาก็อาบน้ำแล้วก็ลงไปเก็บบักเขือเคียสิมาใส่ตำหัวไชเท้าจ้ะ ตำหัวไชเท้าแก้โรคริดสีดวงเด้อจ้ะพี่น้อง Kru Jai กินติดต่อกัน 1 เดือน กินเกือบทุกมื้อนะจ้ะ กินติดต่อกัน 1 เดือน พอไปตรวจจากที่นัดหมอผ่าตัดนะจ้ะ ปรากฏว่าหมอตรวจอีกครั้ง ไอ้ริดสีดวงน่ะจ้ะ มันน้อยลงแหมจ้ะ แล้วก็บ่มีอาการกำเริบอีกนะจ้ะ ผู้ใดที่เป็นนะจ้ะ ผู้ใดที่เป็นก็ลองกินเบิ่งเด้อจ้ะ หัวไชเท้า หัวผักกาดสีขาวๆ นะจ้ะ พอกินแล้วมันดีนะจ้ะ Kru Jai ก็เลยกินติดต่อกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือบ่ได้กินทุกมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าก็กินดู๋อยู่จ้ะ ใช้ตำแทนมะละกอ แทนบักหุ่งจ้ะ นี่จ้ะ เฮาปลูกเฮาก็ได้กิน มันก็เป็นการพักผ่อน เป็นผ่อนคลายนะจ้ะ อันนี้บักพริกนิโก บักพริกนิโกดกดกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดก บักพริกอันนี้จะเผ็ดนะจ้ะ ใส่ป่นใส่หยัง ใส่หน่วยเดียวก็เผ็ดเผ็ด พออยากใส่ครึ่งหน่วยพู้นล่ะ อันนี้บ่ได้ตั้งใจซื้อนะจ้ะ พ่อใหญ่ลาวไปบ้านนิ่ง ลาวเห็นว่าเป็นต้นบักพริก ลาวก็เลยซื้อมา ลาวบ่ฮู้ดอกว่าบักพริกอิหยังจ้ะ ลาวฮู้แต่ว่ามันเป็นพริกนะจ้ะ ที่จริงอะพริกบ้านเฮาก็มี พริกหน่วยที่เฮาปกติคือพริกบ้านเฮานั่นแหม มันบ่เป็นหน่วยจั่งซี้แหม นั่นล่ะ ลาวบ่ฮู้ ลาวเห็นว่าเป็นพริก ลาวก็ซื้อเอาโลดนะจ้ะ มันก็ดกอยู่จ้ะ อันนี้ Kru Jai ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง ใส่ผงชูรสแล้วก็เวลาเฮาตัดต้นไม้ ตัดยอดหญ้ายอดหยัง ยอดผัก ยอดหยังน่ะ ก็ตัดใบมันมาใส่โคนต้นมันจ้ะ ก็ใส่โคนต้นแล้วก็เอาดินนั่น ดินทับอีกเทื่อหนึ่ง มันจะได้ย่อยสลายนะจ๊ะ มันก็จะดกแบบนี้นะจ๊ะ เอาผงชูรสหด เนี่ย เฮาปลูกเฮาก็ได้กิน มีฮอดแอปเปิลเด้อบัดนี้ แอปเปิลปลูกใส่กระถางเด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ดีล่ะจ้ะ นี่สามหน่วย สิเด็ดถิ่มก็เสียดาย เลยให้มันอยู่นำกัน ที่จริงเขาจะต้องเด็ดถิ่มสองหน่วย เอาไว้ให้มันมีหน่วยเดียวจ้ะ แต่ว่าเสียดายก็เลยบ่เด็ดนะจ๊ะพี่น้อง จ้า พี่น้องหิวข้าว ป่ะๆ ไปตำ